สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อสถานะที่เงียบนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเงียบกันไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เป็นเดือนหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราจะไปดูกันซิว่าเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ จะมีโอกาสได้วนเวียนกลับมาไหมหรืออะไรยังไงต่างๆนะคะ เป็น random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เอาละชาวธาตุน้ำคนไหนที่รักกันชอบกันอยากสนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ ใต้ใต้คลิปนี้จะมีผลิตภัณฑ์สายมูของออมอยู่ สามารถอุดหนุนกันได้ หรือจะกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มแจ้งเตือนนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้นะคะ กด แชร์ก็ได้นะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้นะคะ เหมือนเป็นทิปนั่นแหละนะคะ ก็ออมก็จะได้มีกำลังใจในการทำช่องเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมกันเข้ามาในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เอาละชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เรามาดูกันสักหน่อยสิว่า คนที่เงียบกันไปเนี่ยกับคุณเนี่ยทำไมถึงเงียบค่ะ ทำไมพวกคุณถึงเงียบ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เทกันปุ๊บปั๊บเลยหรือเปล่า ไปรู้มาว่าเป็นรักสามเป็นเป็น third party ไปรู้ข่าวมา มีการพูดคุยสื่อสารกันเองเนี่ยแหละ ว่ามันเป็น third party ก็เลยโมโหหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอะไรกันแล้วก็เทกันไปหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักทางไกล แล้วรู้สึกรำคาญอะที่มันเป็นได้แค่เพื่อนกัน หรือว่าเป็นได้แค่ friend zone กัน นะคะ เออก็เลยหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงมีอาการแบบ สถานการณ์อะไรที่แบบ ไม่ได้อย่างใจแบบ มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนดังมีชื่อเสียง นะคะ เป็นคนดังมีชื่อเสียงแล้วก็เลยรำคาญที่แบบ มันมันมันเป็นได้แค่ friend zone นะคะ บางคนก็คือจะไม่ชอบที่อีกฝ่ายหนึ่งติดเพื่อน นะคะอ๋อชอบ drink ชอบดื่มอยู่ในสังคม นะคะ บางคนแต่โดดเด่นมันมันเป็นอาการแบบมีความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงหรือว่าตีจากกันด้วยอารมณ์บางอย่างค่ะ อืมนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดูฝั่งเขาสิ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจแบบแยกห่างหรือแยกทางแบบปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ ขอดูฝั่งเขาค่ะว่าเขาอะ ที่ที่ที่กับคุณที่เงียบกันไปอะเขาทำไมเงียบ เขาทำไมเงียบจากชาวธาตุน้ำเขาทำไมเงียบ เอ่อมีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเขาทำไมเงียบ เอ่อออมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างชอบซ่อนเร้นอะไรไหม เป็นคนอ่านยาก เป็นคนเดาทางไม่ถูก เป็นคนแบบสองจิตสองใจ นะคะ ออมมองว่าเขา สมมตินะอยู่ดีๆเขาก็นึกอยาก อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอะนะคะ อยู่ดีๆเขาก็นึกว่าเอออยากจะเป็นแค่เพื่อนกัน อยากจะให้มันเป็นเพียงแค่มิตรภาพที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ สมมตินะ อ่าอยากจะให้มันเป็นแค่มิตรภาพที่ดี นะคะ แล้วก็ ก็เลย เหมือนกับ ก็เลยอยากจะรักษาคุณไว้แบบเพื่อนก็ได้ แต่คำว่าเพื่อนในที่นี้ออมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าชาวธาตุน้ำไม่เห็นด้วยมันก็เป็นไปได้ไงที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายเลือกที่จะเงียบถูกปะ อ่ะ อันนั้นประเด็นแรกก่อนนะ ประเด็นคือเขาอยากเขาสองจิตสองใจกับคุณ แล้วเขาก็เลยเหมือนอยากจะเป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นกัลยาณมิตรกับคุณ แบบที่สองนะคะ คนคนนี้ที่เขาเงียบจากคุณเพราะว่าเหมือนเขามีเรื่องราวไปสนอกสนใจ นะคะ เช่นอะไรสนใจเพื่อนมากกว่า ไปสม่ำเสมอกับกัลยาณมิตรกับมิตรภาพกับเพื่อนกับอะไร ไปติดเพื่อนสนิท นะคะ อะไรอะติดทำบุญติดการเป็นผู้ให้ ติดอะไรอีก ติดการทำมาหากิน ออมว่าคนคนนี้ เขาเขาเหมือนไม่ได้เงียบจากคุณไปจริงๆนะคะ คือ ออมว่า เขายังคิดถึงคุณยังเป็นห่วงคุณอยู่แหละ จากไพ่นะ ออมว่าเขาน่าจะยังคิดถึงคุณยังเป็นห่วงคุณอยู่ แต่การที่เงียบไปนั้นออมก็ไม่รู้เขาไปก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน หรือเขาไปติดเพื่อนไปติดมิตรภาพอะไรใดๆแล้ว นะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไปผูกมิตรอ่ะกับคนอื่นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่งั้นอย่างที่บอกเขาสองจิตสองใจกับคุณแล้วเขาก็รักเป็นห่วงผูกพันกับคุณแต่เขาก็อาจจะเอออยากเป็นแค่เพื่อนอย่างเงี้ยสมมตินะคะ แต่ดูแล้วเขายังอยากไปต่อนะพลังงานแต่อาจจะไม่รู้สิแค่ห่างกันมากกว่าหรือเปล่าแค่ห่างกัน เงียบหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังดูคิดถึงเป็นห่วงคุณนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจคุณบ้างเพราะไปทำมาหากินไม่ได้สนใจคุณบ้างเพราะ ไปมีมิตรภาพ อ่าไปมีมิตรภาพอื่นๆอ่ะสมมติ อันนั้นมันดูหน่อยว่าแล้วอย่างนี้ตอนตอนนี้นะคะคนที่เงียบกันไปจากกับชาวธาตุน้ำเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะตอนนี้คนคนนี้รู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำมีไพ่ชาวมีนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำ เขาดูไม่ค่อยไว้ใจ เขาระแวงเขาไม่ไว้ใจ แต่ว่าเขาก็ยังยังครุ่นคิด หรือว่าค่อนข้างที่จะอดทน คิดหนักอะไรบางอย่างเพราะว่า คือเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือน เป็นคนที่แบบสามารถที่จะคบกับเขาในระยะยาวได้ นะคะหรือเป็นคนโปรไฟล์ดีก็ได้นะหรือว่าชาวธาตุน้ำอ่ะ แบบดูนิ่งหรือสงวนท่าทีซะจนเขาอะระแวง แสดงว่าเป็นไปได้ว่าชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งก็ได้ เอาว่าเขาเหมือนอยากจะพยายามเข้าหาคุณอยู่นะ อืมเหมือนยังไม่ได้อยากจะปล่อยไปยังไม่ได้อยากให้หลุดมือไป ยังอยากที่จะไปไปมามากับคุณหรือยังอยากเข้าหาแต่อาจจะระแวงไม่ไว้ใจเพราะว่าคุณดูนิ่งสงวนท่าทีนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกในเชิงแบบไม่ไว้ใจคุณเลย กับการที่คุณสงวนท่าทีไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบเออยังไม่ได้อยากเสียคุณไปตอนนี้นะคุณดูเป็นคนสามารถคบยาวๆได้นะคะยังรู้สึกถึงความมั่นคงที่มีให้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังอยากรู้สึกไปไปมาๆกับคุณก่อนนะคะ แล้วเขาคิดจะทักชาวธาตุน้ำมาก่อนหรือเปล่า คนคนนี้คิดจะทักชาวธาตุน้ำมาไหมคะเขาคิดจะทักชาวธาตุน้ำมาไหม ติดบล็อกหรือเปล่าอุปสรรคคือมันมีการบล็อกปิดกั้นหรือเปล่าอุปสรรคคือเขามีอีโก้ไหมจากไพ่อะเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากจะยอมคุณง่ายๆแม้ว่าความรู้สึกเขาอะ จะ ค่อนข้างไม่อยากปล่อยคุณไปแต่การกระทำเขาดูจะไม่ได้ยอมคุณง่ายๆเพราะเขาก็จะ keep cool เอ่อ keep look แบบมีอีโก้อะไรของเขาเหมือนกันไม่ได้อยากยอมง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาจะติดต่อคุณกลับมาไหมถ้ามันบล็อกกันมันติดต่อกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้บล็อกกันเนี่ย อาจจะแบบ นานๆทีอะค่ะถึงจะอยากทักหาถึงจะทักหาคุณ แต่จากไพ่ตอนนี้มันดูยังไม่อะ เหมือนจะไม่ติดเหมือนจะไม่ติดต่อมานะเขารอให้ชาวธาตุน้ำติดต่อเขาก่อนหรือเปล่าคะ เขารอให้ชาวธาตุน้ำติดต่อเขาไปก่อนหรือเปล่า เขารอให้คุณติดต่อเขาไปก่อนหรือเปล่า เอ่อเมื่อกี้มีไพ่ชาวกรกฎชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมา เขารอให้คุณติดต่อไปก่อนหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เหมือนกับเขาอยาก เอาว่าเป็นไปได้ว่าเขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อน เขาอยากให้ชาวธาตุน้ำติดต่อไปก่อนหรือเปล่า อยากให้ชาวธาตุน้ำเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนหรือเปล่า อืม ออมมีความรู้สึกว่าเขาจะรอ แต่ถ้ารอนานเกินไปเขาเขาก็จะไม่รอนะคะ ถ้ารอนานเกินไปเขาก็จะไม่รอ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วแบบนี้พวกคุณมีโอกาสที่จะยังได้วนเวียนกลับมาหากันหรือเปล่าค่ะ ชาวธาตุน้ำกับคนที่เงียบ พวกคุณมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาหากันไหมคะ ชาวธาตุน้ำกับคนที่เงียบ โอ้ อีโก้ล้วนๆ มีไพ่ชาวเมษชาวตุลชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ออกแนวไม่มีใครยอมใครอะ เออ ขิงก็รา ขาก็แรง แบบคือยอมจบอะ ถ้าไม่มีการติดต่อมาก็จบก็จบ จบเป็นจบนะคะ ขิงก็ราขาก็แรงจ้ะ เออ พวกคุณจะมีโอกาสวนเวียนกลับมา หากันไหม โอ้โห ติดแบบ อือหือ อีโก้ กำแพงกรอบความคิดทั้งๆที่มันก็ยังมีใจให้กันยังหวั่นไหวยังชอบกันอยู่นั่นแหละ แต่ก็ keep cool keep look อีโก้ล้วนๆ รอกันไป รอกันมาอยู่นั่นแหละนะ ออมว่านะ ตัดกันก็ไม่ขาดด้วย เอา เอาเข้าไปนะคะ พยายาม move on ไปข้างหน้าด้วย แต่ก็ยังรักเป็นห่วงอยู่ แล้วทำไมไม่คุยกัน <laughs> ทำไมไม่คุยกันคู่นี้ <laughs> ทำไม ทำไมคะ <laughs> โอ๊ย ตายตายตาย ตายแล้ว อืม โอ้ย มาดูใจฝั่งชาวธาตุน้ำมั่งสิ ว่าเอ๊ะ คุณรู้สึกยังไงเหรอ ทำไมไพ่มันถึงได้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ ขิงก็ราขาก็แรง ถ้ารอนานก็ไม่ไปต่อแล้วนะ อะไรเงี้ยนะ เอาดูค่ะ ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ที่เงียบกันไปในตอนนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงจ๊ะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไง อันที่จริงคุณก็ยังต้องการโอกาส แต่คุณจะใช้เหตุผลหรือว่ามีทิฐิอย่างที่บอกนั่นแหละ จริงๆคุณยังคิดถึงเขาหรือว่ายังรักเขาอยู่ แต่ด้วยเหตุผลด้วยทิฐิ ด้วยตรรกะอะไรบางอย่างที่ทำให้มีกำแพงเกิดขึ้นนะคะ ชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุน้ำบางคนก็คือแบบมีตัวเลือกทางเลือกมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าอยู่ในช่วงของการยับยั้งชั่งใจหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปอยู่ นะคะ มันเป็นการเดินหน้าชีวิตไปในลักษณะที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ก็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 ยังรอดูเขาอยู่เบาๆว่าเออมันมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็มีบ้างความคิดถึงแต่ก็อยากจะถอดใจไปซะมากกว่านะคะก็ก็ก็ใจหนึ่งก็ต่อต้านใจหนึ่งก็รอค่ะ ใจหนึ่งก็ต่อต้านใจหนึ่งก็รอนะคะ อืม คุณบอกว่าคุณก็ยัง move on ไปไม่ได้เต็มที่อ่ะมันติดตรงที่อะละมันยังไม่ได้เคลียร์กันหรือว่ายังไม่ได้อะไรแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคุณก็แบบอยู่คนเดียวของฉันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดสักระยะหนึ่ง move on ได้สำเร็จก็คือจบกันไปนะคะ อ่า ถึงบอกไงมันไม่มันแค่ไม่คุยกันน่ะ แค่นั้นเองเลยนะ ชาวธาตุน้ำก็คนใหม่ๆก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้ยังยังยังเอ่อเขาเรียกอะไรค่อยเป็นค่อยไปก่อนมันมันเป็นสถานการณ์เหมือนเหมือนแบบ เหมือนดึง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 ไว้อยู่อะนะคะแบบแต่ว่าถ้ามันนานจริงๆก็ต่างคนต่างก็อาจจะแบบ จบ เป็นไปได้ไหมว่าชาวธาตุน้ำจะติดต่อเขาไปก่อนขอใบเดียวค่ะเป็นไปได้ไหมว่าชาวธาตุน้ำจะติดต่อเขาไปก่อนใบเดียว อยากเอาชนะมากกว่า แล้วเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะติดต่อชาวธาตุน้ำมาก่อน ก็ติดบล็อกหรือเปล่า มีการบล็อกปิดกั้นกันหรือเปล่ามันก็เลยติดต่อกันลำบากด้วยไหมนะคะ สรุปพวกคุณจะได้เคลียร์ใจกันไหมขอใบเดียวสรุปพวกคุณจะได้เคลียร์ใจกันไหมขอใบเดียว ยากอะ เนี่ยเงียบนิ่งบล็อกปิดกั้นอืม ไม่คุยกันแล้วจะได้เคลียร์ไหมไม่เป็นไรอ่ะเราจะมาดูข้อความของเขาค่ะ เงียบของชาวธาตุน้ำเขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณ ธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุลมเมถุนตุลกุม ฉันเคยรอเธอแล้วมาระยะหนึ่งหรือรอมานานก็ตาม จนฉันตัดสินใจแล้วแล้วว่าฉันจะเอาชนะเธอละ ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะใช้เหตุและผลละ ฉันคิดมาดีแล้ว ว่าฉันจะเอาชนะเธอดีกว่า แต่ทุกครั้งที่ฉัน จะเอาจริงเอาจังว่าฉันจะเอาชนะเธอแล้วฉันจะไม่ยอมแล้วเนี่ยก็ดันเจ้ากรรมความผูกพันทั้งหลายแหละก็มาทำให้ฉันแบบไม่แน่ใจอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือทำตัวให้เป็นอิสระเสรีไปไปสนใจเรื่องเงินเรื่องทองอะไรของฉันไปใช้ชีวิตอิสระลั้นลาของฉันไป แต่ใจเจ้ากรรมก็ยังกังวลถึงเธออยู่ดี ยังแบบเดินหน้าสามก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเดินหน้าสี่ก้าวถอยหลังสองก้าวอยู่ดี ฉันพยายามจะไม่แสดงออกอะไรมากมายให้เธอได้รู้หรอกว่าฉันยังอยากคุยกับเธออยู่ ตอนนี้ฉันก็มีคนเข้ามาคุยคุยด้วยนะ ซึ่งฉันก็คุยคุยแบบก็แค่เติมเต็มเติมเต็มความสุขกันไปกักกักกันไปแล้วฉันก็มี safe zone กับคนเหล่านั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าฉันยังตัดเธอไม่ขาดยังแบบยังคิดถึงเธออยู่รอดูว่าตกลงมันจะได้กลับมาพูดคุยอะไรกันดีๆไหมในระหว่างที่ฉันก็ยักแย่ยักยันเดินหน้าสามก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเดินหน้าสี่ก้าวถอยหลังสองก้าวอยู่เนี่ยมันก็มีคนเข้ามาให้ฉันสับสนใจเหมือนกันนะแต่ฉันก็ยังไม่ได้เปิดใจเปิดโอกาสให้เขาสักเท่าไหร่เพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบฉันก็เยอะแยะแล้วส่วนหนึ่งฉันก็ยังแบบก็ยังรอโอกาสอยู่นะว่าเอ๊ะตกลงพวกเราจะได้เคลียร์ใจกันไหมฉันจะได้ตัดสินใจไปได้สักทีว่าเออฉันควรจะไปแบบเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นซะดีกว่าหรือเปล่าก็รอโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรขยับสักทีอืมออมมองว่าคนคนนี้เหมือนพยายามที่จะใช้ชีวิตไปแบบเอ้ยลันลา move on ไปมีความสุขมีคนคุยไปอะไรแต่ว่าใจเขายังติดอยู่กับคุณน่ะนิดนึงอ่ะชาวธาตุน้ำนะคะอ่ะจริงๆจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะคะยังไงออมก็ฝากผลิตภัณฑ์สายมูของออมใต้คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนหมอออมทุกช่องทางวันนี้ลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ